วิธีแก้ไอและเจ็บคออย่างรุนแรง แบบได้ผลง่ายๆด้วยหัวหอม นมและโหระพาทุกวันนี้ การรักษาอาการต่างๆด้วยวิธีบ้านๆเรียบง่ายดูจะเป็นที่นิยมสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ได้ในสิ่งที่ดีกว่าการไปซื้อยาตามร้านขายยา และใช้แค่นมและหัวหอม ก็จะสามารถช่วยลดอาการเจ็บคอของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพในกรณีที่คุณมีอาการไอและเจ็บคออย่างรุนแรง สูตรการทำนี้จะช่วยคุณได้อย่างมากเลยละส่วนผสมที่ต้องการ คือหอมหัวใหญ่ 3 หัว นมสด 1 ถ้วย โหระพา 1 ก้าน น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะ กานพลูเล็กน้อย น้ำสะอาด 1 ถ้วย วิธีตามขั้นตอนสับหัวหอมโดยไม่ต้องแกะเปลือก และนำมันไปรวมกับกานพลู น้ำตาลโหระพาและน้ำต้มด้วยไฟอ่อนๆและคนในบางครั้ง ประมาณ 2 ชั่วโมงใส่นมลงไป เสร็จแล้วนำไปรับประทานเพียงวันละ 3 ครั้งก็จะทำให้อาการเจ็บคอต่างๆให้บรรเทาลงได้ในที่สุด